ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ANGEL DEATHGAME นะฮะแล้วก็ ในวันนี้นะครับผมเองได้มาทำการ รีวิวคอมใหม่นะครับไม่ใช่รีวิวสิเรียกว่ามา ให้ดูคอมใหม่ดีกว่านะครับเพิ่งซื้อมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็ ราคา โดยรวมนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 28,000 29,000 นะครับผมงบที่ผมตั้งไว้ก็คือไม่เกิน 30,000 แต่จริงๆก็เป็น 30,000 ต้นๆนะฮะ 30,000 นิดๆนะฮะ 30,000 กับอีก 10 บาทแค่นั้นเอง นะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวในส่วนต่างๆกันบ้างว่าผมใช้อะไรนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะเอาไปจัดสเปคแบบนี้บ้างนะครับเป็นสเปค ธรรมดานะครับที่เล่นได้น่าจะทุกเกมนะครับเล่นได้ทุกเกมลื่นเลยอัดคลิปนะครับผม live stream สบายๆนะครับจากเท่าที่ผมศึกษากันมาแล้วมาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับผม Intel iCore 5 นะครับผมเป็น 6500 ซึ่งราคาตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าๆนะครับ 7,100 7,200 นะฮะเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวผมใส่ไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะในรายละเอียดด้านล่างนะครับหรือว่า description นั่นเองนะฮะก็จริงๆผมเองจะเล่นเป็นตัว 6600 นะฮะแต่พอดีทางร้าน JIB ของหมดครับผมไม่มีของนะฮะก็เลยเล่น 6500 ไปนะครับเพราะว่าผมรีบเอามาใช้งานนั่นเองนะฮะก็ถือว่าลดราคาไปหลายพันอยู่พอสมควรนะฮะจริงๆใช้ 6400 ก็พอละ นะครับผมมันก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยใช้เป็นปานกลางนะเผื่อในอนาคตเผื่อเปลี่ยนนะครับผมตัวนี้ก็จะแถมพัดลมมาด้วยนะครับเป็นพัดลมติดตัวแบบนี้ แต่ถ้ากลัวมันร้อนนะฮะก็ติดชุดน้ำเพิ่มไปก็ว่ากันไปเนาะตัวต่อไปนะครับดูกันที่เมมบอร์ดเลยนะครับเมมบอร์ดของผมก็จะเป็นยี่ห้อ MSI นะครับผม H110 Pro VD Plus นะครับซึ่งเพื่อนแนะนำมานะครับว่าให้เล่นบอร์ดตัวราคาถูกๆไม่แพงมากก็พอแล้วนะครับเอาไว้แค่ขับเคลื่อนพวก CPU กับแรมก็พอแล้วนะฮะแรมก็ 2133 แค่นั้นพอนะฮะไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นตัว H170 หรือ Z170 นะฮะให้มันเปลืองเงินอะไรมากมายเนาะก็เล่นแค่ตัวแค่นี้พอนะฮะราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าๆนะครับ 1,990 ก็ว่ากันไปนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรนะฮะตัวนี้เนาะใช้ได้อยู่พอสมควรโอเคตัวต่อไปมาดูกันที่แรมครับผมแรมนะจ๊ะแรมของผมจะเป็นของ Corsair นะฮะตัวนี้นะครับผมของ Corsair นะจ๊ะก็จะเป็นแรม8 กิก2ตัวนะครับผม DDR4 นั่นเองนะฮะก็รวมๆก็เป็น16 กิก bus แรมจะอยู่ที่ 2133 นะครับผม MHZ นะฮะรุ่นนี้เลยเป็นสีดำเนาะจริงๆมีสีแดงด้วยนะฮะแต่ผมชอบสีดำ นะฮะเอามาจะได้ไม่ต้องตัดกับเมมบอร์ดอะไรมากมายนะ เพราะว่าเมมบอร์ดของผมมันไม่มีลวดลายอะไรสวยงามนะครับผมก็เน้นเอามาใช้งานนะครับผมไม่ได้เอามาโชว์แต่อย่างใดนะครับประมาณนี้นะแรมตัวนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ 4-5 พันนะฮะก็ว่ากันไปเดี๋ยวค่อยใส่รายละเอียดทีนึงนะครับอ่ะโอเคตัวต่อไปนะฮะเป็น SSD นะครับผม Kingston นะครับผม120ส่วนตัวผมใช้แค่120กิกก็พอนะฮะก็อยู่ที่คนด้วยเนาะว่าจะเอากี่กิกนะแต่ผมนี่เน้นแค่120ก็พอนะฮะเก็บ Windows เก็บพวกเกมอะไรพวกนี้ก็นิดๆหน่อยๆโปรแกรมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมลงเกมถ้าผมไม่ได้เล่นผมก็ลบเกมทิ้งนะฮะประมาณนั้นนะฮะก็เลยไม่ต้องใช้อะไรให้มันเยอะแยะหรือฟุ่มเฟือยเงินมากมายนะก็เอาเป็นพอประมาณพอนะฮะประมาณนี้นะฮะโอเคตัวต่อไป นี่เลย ใจหลักนะฮะใจหลักถ้าไม่มี power supply คอมไม่สามารถเปิดได้แน่นอนนะฮะก็จะเป็นของ Corsair นะฮะของ Corsair ก็นี่แบบยี่ห้อนี้ก็คือแบบน่าจะดีนะฮะน่าจะดีเห็นเขาบอกนะฮะว่าอึดทนนานคือถ้าเราจะเล่น power supply เนี่ยเราควรดูที่ยี่ห้อด้วยนะครับผมว่ายี่ห้อมันดังไหมประกันมันดีไหมนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะฮะในเรื่องการเลือก power supply นะ power supply ที่ผมใช้นะฮะเป็น VS 650 วัตต์ นะครับผมจริงๆเล่นตัว550ก็ได้แต่ที่ผมเล่น650 วัตต์เนี่ยก็คือเผื่ออนาคตนะครับว่าผมจะอัปเดตคอมใหม่หรือเป็นชุดน้ำหรือเป็น iCore 7 หรือเป็นการ์ดจอ 1080 อะไรก็ว่ากันไปนะครับเผื่อเปลี่ยนนั่นเองนะฮะก็เลยใช้600 วัตต์ขึ้นไปจะดีที่สุดนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าใครชอบก็ตามผมก็ได้นะฮะแล้วก็ต่อไปครับผมสิ่งนี้เลยนะฮะพระเอกของเรานะครับผมน้องเสือขาวนะจ๊ะน่ารักกันเลยทีเดียวเชียวแม่ตาสีฟ้างิ้ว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 แมวเหมียวเมียวนะจ๊ะก็จะเป็น GeForce GTX 1060 6 กิกนะฮะ Duo ด้วยก็คือพัดลม2ตัวนะจ๊ะนะน่าจะเป็น OC Edition ด้วยนะฮะประมาณนี้นะก็ตัวนี้ราคาประมาณ 9,000 กว่าไม่ถึงหมื่นนะฮะจริงๆผมจะเล่น3กิกแต่พอดีผมตัดงบจากCPU ไปไงเล่นตัวถูกไปนะฮะตัดจากเมมบอร์ดไปก็เลยเอามาลงที่การ์ดจอดีกว่าเพราะว่าการเล่นเกมมันจะขึ้นอยู่กับการ์ดจอนั่นเองนะฮะก็รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะ เป็นประมาณนั้นนะครับผมมีสัญลักษณ์ ASUS ตรงนี้ นะฮะเป็นยี่ห้อของ ASUS นั่นเองจริงๆในส่วนนี้เอามานี่คือแบบมันตัดกันมากเลยนะเนี่ยนะฮะคือมันเป็นสีขาวไง ดำขาว แล้วอย่างอื่นของผมมันเป็นสีเขียวไงตอนแรกผมกะว่าจะเอาเป็นดำเขียวนะฮะแล้วก็คิดว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำนะที่ไหนได้เป็นสีขาวมันก็ตัดกันก็น่าจะดูโอเคมั้งนะไม่ได้ใส่โชว์ใครอยู่แล้วนะครับผมสิ่งต่อไปอ่ะนี่เลยพัดลมนะฮะเพิ่มมาใหม่2ตัวนี่เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับผมน่าจะเป็น ZL ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะฮะอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับผมเป็นอ่ะ พัดลม2ตัวนะครับมีไฟเป็น LED ด้วยนะครับผมเป็นไฟสีเขียวนะฮะจะอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้นี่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 ปึ๊บเห็นไหม ถ้าเปิดนี่เราจะเห็นไฟนะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะว่า พัดลมตัวนี้เป็นไฟสีเขียวนะฮะเพราะว่าถ้าเราเปิดคอมมาปุ๊บแล้วกล้องผมเนี่ยมันจะจับเป็นสีเขียวไม่ได้มันจะเป็นสีฟ้าแทนไม่รู้เป็นอะไรนะกล้อง J2 แม่งแปลกๆนะฮะก็ดูกันก่อนเนาะ โอเค แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ของผมเนี่ยจะใช้เป็นตัวเดิมนะฮะ550 กิกก็พอ นะครับไม่จำเป็นจะต้องเล่น1เทราไบต์นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะอยู่แล้วนะฮะก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะฟุ่มเฟือยเงินนะฮะเอาแค่ SSD มาใส่ Windows ใส่เกมนิดๆหน่อยๆก็พอนะฮะไม่ได้เน้นใช้งานอะไรเยอะแยะนะครับผมประมาณนี้เนาะ เปิบโอเคแล้วก็ ต่อไปครับผมเคสนะฮะเคสที่ผมเลือกใช้นะครับผมเป็น VS1 นะครับผม Windows นะครับเป็นเคสตัวนี้นั่นเองนะฮะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ครับผม ประมาณนี้แล้วก็มีด้านข้างเป็นเรียบๆนะดำๆเรียบๆแล้วก็ด้านข้างเป็นแบบนี้ฮะ โอเคแล้วก็ฝาปิดอันนี้เป็นกระจกครับผม นี่เลยเป็นแบบนี้ ซึ่งราคาจะถูกอยู่พอสมควรนะไม่เกิน 1,100 นะครับประมาณ900กว่า นะครับผมก็มาเลือกใช้กันได้ นะฮะแล้วก็อยากจะให้ดูอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมเป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้คอมเครื่องใหม่เครื่องนี้นะฮะนั่นก็คือคอมเครื่องนี้นั่นเองนี่ มาบอกลาน้องเก่าของผมก่อนนะฮะนี่เลยคอมเครื่องนี้นะฮะอยากจะบอกว่าอยู่มานานมากนะครับผมซึ่งคอมเครื่องนี้เนี่ย พ่อซื้อให้นะฮะพ่อเป็นคนซื้อให้นะฮะก็ต้องขอบคุณคุณพ่อด้วย ที่ซื้อคอมเครื่องนี้ให้แล้วทำให้ผม ได้มันรู้ถึงในการ cast เกมในการอัดคลิปในการ live stream นะฮะแล้วก็มีคนดูมีคน donate อย่างล้นหลามนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวแกะข้างในให้ดูนะฮะก็จะเป็น CPU i3 2100 การ์ดจอก็เพิ่งเปลี่ยนมานะฮะไม่ได้เพิ่งเปลี่ยนดิประมาณปีนึงแล้วมั้งนะฮะเป็นAMD นะครับผม R7 250X นะครับ Power Supply ก็เปลี่ยนมานะครับผมเป็น Super 4นะฮะ550 วัตต์นะครับผม DVD ตรงนี้ปุ๊บแรมก็จะเป็นประมาณ10 กิกนะฮะเพราะว่าผมใส่8กิก1ตัวแล้วก็2กิก1ตัวไม่รู้ว่ามันเข้ากันหรือเปล่านะแต่รู้ว่ามันใส่ได้ก็เลยใส่ส่วนเมมบอร์ดก็จะเป็น ASRock นะครับผม H61M VG4 นะฮะแบบนี้ นะฮะใจจริงเครื่องนี้ผมก็อยากจะขายต่อนะเพราะว่าเครื่องเก่าของผมเนี่ยมันเล่น Dead by Daylight ได้นะครับผมเล่นลื่นเลยนะปรับ low เล่นลื่นมากนะฮะแล้วก็หลายๆเกมเล่นได้มาก Dead Rising ก็ได้นะปรับ High เต็ม speed ได้เลยนะครับผมเกมOverwatch นะฮะก็เล่นได้ Dota 2 นี่ปรับสุดได้แน่นอนนะฮะรับประกันว่า Dota 2 นี่ปรับสุดทุกอย่างได้แน่นอนและลื่นด้วยนะฮะจริงๆก็อยากขายต่อนะครับแต่พอดีดูทรงไปดูมา อาจจะเก็บไว้ให้น้องชายเนาะไม่รู้ผมเองตีราคาไม่เป็นไงว่าเครื่องเก่ามันตีมันขายได้เท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันเป็นมือสองนะฮะอีกอย่างหนึ่งฮาร์ดดิสก์ไม่มีเพราะว่าผมเอามาใส่ตัวใหม่แล้วนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเครื่อง ไม่ใช่เครื่องแรกนะเครื่องนี้เป็นเครื่องที่2นะฮะก็พ่อซื้อให้นะฮะเครื่องแรกจริงๆโอ้ยพังไปนานแล้วฮะโยนทิ้งไปแล้วนะสมัยศักราชไหนก็ไม่รู้นะฮะตัวนี้พ่อซื้อให้นะก็ต้องนะ ทำให้ผมมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้เนาะก็ขอบอุ้ยเหี้ย ชิบหายทำอารมณ์ตกเสียงดังด้วย อุ้ยฝุ่นเคอะเลย sorry my friend อ่ะแล้วก็สิ่งสุดท้ายมาเปิดคอมให้ดูกันบ้างดีกว่านะฮะเปิดให้ดูไฟเฉยๆนะว่าเป็นแบบไหนนะปึ๊บโอเคนี่ไฟเป็นสีเขียวนะอยากจะบอกไว้ก่อนนะฮะแต่กล้องมึงจับไฟเป็นสีฟ้าเฉยเลย นะฮะมันเป็นสีฟ้าผมงงมากน่างงจริงๆแฟนผมชอบสีฟ้านะนี่ฮะพัดลม2ตัวด้านหน้านะฮะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ นะฮะอันนี้ระบายความร้อนจากเมมบอร์ดเนาะแล้วก็อันนี้ระบายความร้อน CPU มาด้วยนะควบคู่กัน ส่วน power supply ก็จะมีพัดลมอยู่ด้านล่างนะฮะไม่น่าจะเห็นเหมือนกันนะถ้าผมเอื้อมไปดูน่าจะเห็นอันนี้ก็จะเป็นระบายความร้อนพวกในเครื่องนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ มีตะแกรงปิดนะ <laughs> คือกูงงกับโทรศัพท์กูมากครับผม Samsung J2 ฮะ คือไฟสีเขียว แต่มึงจับเป็นสีฟ้า what the fuck คืออะไรนะฮะอันนี้ก็อ่ะการ์ดจอมีไฟ นะครับผมเมมบอร์ดอันนี้มันเป็น LED ด้วยนะ LED สีแดงครับผมเดี๋ยวผมให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะอยู่ด้านล่างเลย ไม่น่าจะเห็นว่ามันต้องนี่มันจะมี LED อยู่เห็นไหมมันจะเป็นหลอด LED สีแดงๆครับผมนะฮะอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะปึ๊บโอเคประมาณนี้และสิ่งที่สำคัญนะฮะก็ต้องขอบคุณคนดู live stream สดผมด้วยแล้วคนที่กดติดตามใหม่ๆด้วยนะฮะ ขอบคุณคนที่ donate นะเอาเงินมาสนับสนุนให้ผมเพื่อได้คอมทำงานเครื่องใหม่นะฮะได้คอมเครื่องนี้มาผมไม่ได้ไปเล่นเกมไร้สาระเรื่อยเปื่อยฮะผมก็เอาไป live stream เหมือนเดิมครับผมเอาไป ปรับให้มันดีนะฮะเล่นให้มันสนุกเล่นให้มันลื่นภาพชัดคมสวยแจ่มแจ๋วกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะได้ดูกันแบบลื่นๆไม่มีกระตุกอย่างแน่นอนก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ donate ด้วย นะฮะถ้า ไม่มีพวกคุณนะฮะก็คอมเครื่องนี้มันก็จะไม่มีนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีคุณพ่อที่ซื้อคอมเครื่องนี้ให้นะฮะ ก็จะไม่มีเงินมาซื้อคอมเครื่องนี้อย่างแน่นอน นะครับผมก็ ไม่รู้ผมจะพูดยังไงดีนะฮะก็ เนาะผมไม่คิดเหมือนกันว่าการที่ผมนั่งเล่นเกมอยู่หน้าคอมหรือ การทำอะไรที่ผู้ใหญ่บางคนมองว่ามันไร้สาระนะที่อยู่หน้าคอมไปวันๆนะฮะแล้วแบบอยู่ๆก็ได้เงินจากในตัวนี้นะฮะได้เงินจากงานของผมที่ผมทำเนี่ยที่ผมเรียกว่างานนะแต่จริงๆไม่รู้ว่ามันเรียกว่างานหรือเปล่านะครับผมซึ่งได้เงินเก็บมาก็พอสมควรนะฮะ30,000 กว่าๆก็ซื้อจัดไปแบบนี้นะฮะต้องขอบคุณน้องๆทุกท่านด้วยขอบคุณน้องเพลงอย่างมากที่ช่วยป้าในเรื่อง donate ขอบคุณน้องนะขอบคุณน้องม่อนขอบคุณมอสน้องโฟกัสน้องน้ำผึ้งขอบคุณแฟน ตัวผมเองขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ผมไม่ได้กล่าวชื่อยังไงก็ขออภัยด้วย นะครับผมขอบคุณมากๆถ้าไม่มีพวกคุณก็จะไม่มีคอมเครื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและผมจะสัญญาว่าจะตั้งใจทำผลงานต่อไปเรื่อยๆนะฮะส่วนตัวผมเองก็ไม่คิดเหมือนกันเนาะว่าจะมีทุกวันนี้ได้มีคนเคยด่ามาเยอะแต่ผมก็เอาคำด่าเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันดีกว่านะครับเพื่อให้ผมได้มีอนาคตที่สดใสรอเราอยู่ส่วนฉันก็เนียดไงเหมียวนะฮะประมาณนั้นนะครับขอบคุณด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้านะเดี๋ยวจะมารีบ live stream กันให้ดูอย่างแน่นอนเลยนะครับผมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะฮะการ live stream สดนั่นเองนะฮะก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของผมได้นะครับผมเองชื่อนิวอายุ22 ปียังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแตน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